ครับ นี่ก็มาที่บ้านท่านนายกนะครับ เนี่ย ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างนะครับ คือมาดูพื้นที่น้ำกำลัง ไหลเข้านะครับ เนี่ย ที่ เพราะว่าบ้านของท่านนายกนี่อยู่ติด ลำมูลนะครับลำลำมูล นี่ครับท่านนายกก็ พอดีท่านนายกก็ เตรียมตัวครับเนี่ย
อันนี้ต้องปั้นคันดินอย่างเงี้ย
ท่าน
ปั้นคันดินแบบเนี้ย
ท่านนายกเตรียมตัวในบ้าน น้ำเริ่มไหลเข้ามาแล้วนะครับ เนี่ยท่านนายก
ไปตรงนี้
ท่านนายกของ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างครับเนี่ยก็คือบ้าน บ้านท่านนายกจะทุกปีครับ ทุกครั้งจะน้ำจะเข้าก่อนก่อนชาวบ้านเขาก็ว่าอยู่ติดลำมูลเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับลำมูลของเรา น้ำกำลังจะไหลเข้ามาครับนี่ครับ
ลงมาลงมานักข่าวลงมา
เนี่ย น้ำไหล นี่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 ช่วง น้ำเข้าสักช่วงเวลาสามโมงกว่าๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวน้ำกำลังจะทะลักเข้ามาครับ นี่ท่านนายกก็เก็บคงเก็บของเดี๋ยวผมจะให้ดูลำมูลนะครับ เนี่ยอยู่ติดลำมูลเลยครับ เนี่ย ลำมูล นี่ครับไหลแรงมากครับ <laughs> นี่ครับลำมูลนี่ท่วมกระท่อม ข้างๆลำมูลกันครับ ครับนี่ครับ กำลังจะเข้าบ้านพัก ที่อันนี้คือท่าสูบ ท่าสูบน้ำ แรงมากครับก็คือ น้ำมาเร็วครับคือ มาช่วง เช้านี่เองครับคือสลักเข้ามาช่วงเช้า นี่ครับ ก็คือ ไหลแรง มากครับ ท่านปลัดครับนี่ครับ นี่ก็ ท่านผอ.กองคลังครับ คุณ กองพวกผมกองผมเองครับ มาด้วยกันคือออก สำรวจ
เราเกี่ยวเนี่ย นาที่จะทำเนาะ
ใคร ท่านนายกท่านนายกก็เตรียมพร้อมครับวันวันนี้ท่านนายกบอก standby เลยครับ ขนของไปไป สองคันรถแล้วครับเมื่อกี้มีสวนกันมาครับ
ของอะไรเมื่อคืนนี้ไม่ได้หลับได้นอนกันเลยลูกน้องเป็นร้อย
นั่น นายกบอกไม่ได้หลับได้นอนนะครับ
เราหาปลาติดของ
คือ
ทำแพ
เอ้าทำไมท่านนายกมี มีน้ำมาช่วยเหลือก่อนเขาเลย <laughs> อ่าเนี่ยครับคือ นายกก็ ขนของแต่เมื่อคืนก็เอา สุนัขครับสุนัข ขึ้นไว้ที่สูงแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกสัก
ได้ข้าวไหม
อีกสัก เที่ยงแล้วผมจะเข้ามาดูอีกทีนึงว่า มันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับคือคือ ข้าวท่านนายกก็ ท่วมแล้วครับคือ ข้าวท่านนายกก็กำลังท่วมถึงคอรวงแล้วเกือบ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เขียนหมายไว้ทำหมายไว้เพื่อมาตรวจสอบน้ำอีกทีหนึ่งช่วง เที่ยงครับ แต่ว่าถ้าฤดูร้อนฤดูหนาวนี่จะ บรรยากาศดีนะครับเป็นเป็นบ้านริมแม่น้ำก็คือบ้านท่านนายกก็บรรยากาศดีแต่ ช่วงหน้าน้ำก็จะ เป็นอย่างนี้ ปีปีห้าปีห้าสามนี่จะท่วมเยอะกว่านี้ครับท่วมเยอะเลยครับผมแต่ปีนี้ท่านนายกบอกธรรมดาของ บ้านริมมูล
ดูหน้าแรงดู
ยิงไปสามแควยัง สามแควมันจะตีอกมาข้างหลังนะ บ้านพี่พลน่ะข้างหลัง
ครับเมื่อเมื่อวานวันเสาร์ผมไปกะ ยังไม่ท่วมเท่าไรท่วมแต่ตรงบ้านนะพ้นไม่ถึงบ้านนะพ้นหรอกถึง
ก็มันขึ้นมาคืนนี้เองวะถาม
ครับ ครับผม นี่ครับมาครับท่านผอเดี๋ยวเดี๋ยวนี่หมู่บ้านแรกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป ดูทุกหมู่บ้านครับก็มีหมู่บ้านที่ อีกฝั่งตรงข้ามที่นะครับ ฝั่งตรงข้ามนู้นเป็นบ้านนนไปแดงเหนือของเขตรับผิดชอบของอบตท่าช้างครับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างเดี๋ยวจะเข้าไปสำรวจอีกทีหนึ่งครับ